When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universe alive, just one of a kind. Look up to the sky, let yourself unwind. Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now, in the Milky Way.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องเที่ยวกินรีวิวพบกับต้องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะต้องก็จะมารีวิว บอนสวยๆ บอนสี ที่ชื่อว่าอิเหนานั่นเองค่ะอิเหนามีเอกลักษณ์เป็นของ ตัวเองเลยนะคะจะมีสีขาวกระดูกข้างในจะเป็นสีเขียวค่ะ และก็บอนสายพันธุ์กระดูกข้างในก็จะเป็นสีชมพูด้วยนะคะสวยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ความหมายและความเชื่อทางโบราณนะคะก็ดีมากๆเลยล่ะค่ะตอนนี้นะคะบอนสีอิเหนานะคะเป็นบอนที่ติดกระแสบอนหนึ่งเลยล่ะค่ะราคาขึ้นสูงมากๆเลยนะคะล่าสุดต้องไปดูนะคะต้นเล็กกว่าของต้องอีกนะ550เลยล่ะค่ะตอนนี้ต้องก็ซื้อมาเพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์นั่นเองนะคะสำหรับคนที่ชอบบอนสีเหมือนกันก็อย่าลืมไปสะสม บอน สีชื่ออิเหนาด้วยนะคะทุกคนรับรองว่าเห็นใบ โตๆสวยๆงามๆมองแล้วมีความสุขมากๆเลยนะคะต้นบอนสีอิเหนานะคะ ใบ สวยมากๆเลยนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะอึดทน เป็นบอนสีไม้มงคลนะคะคนสมัยก่อนนิยมปลูกไว้ กันตามที่พักอาศัยนะคะนอกจากความสวยงามแล้วความเชื่อถ้าปลูกไว้ในบริเวณที่พักอาศัยนะคะจะทำให้มีความสุขความเจริญเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนั่นเองค่ะและยังช่วยให้มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ต้นบอนสีนะคะจะไม่ค่อยชอบแดดจัดนะคะ บอนสีอิเหนาก็กำลังเป็นที่นิยมราคาขึ้นและก็กระแสแรงมากๆเลยนะคะก็เลยมารีวิวแล้วก็มาพูดคุยถึงบอนสีอิเหนากันนะคะ กระแสใบด่างกำลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ก็ ฟอร์มสวยมากนะคะ สูงประมาณเกือบ 30 เซนติเมตรแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปเก็บสะสมเพื่อที่ราคาจะขึ้น ทุกคนก็อย่าลืมไปเก็บสะสมบอนสีชื่ออิเหนาด้วยนะคะ ตอนนี้ราคากำลังสูงมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่แน่นะคะ ในอนาคตอาจจะสูงมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นบอนใบด่างที่งดงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยมากเลย ค่ะทุกคนต้องก็มาพูดคุยกับทุกคน เพียงแค่นี้นะคะ ส่วนบอนสีที่ต้องได้มานะคะ ต้องไปซื้อที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนั่นเองค่ะ ได้มาเมื่อวานนะคะ ต้องก็เริ่มจะเก็บสะสมบอนสีนะคะ ได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับบอนสีนะคะ แถมบอนสีนะคะ ยังปลูกในที่พักอาศัยได้ด้วยค่ะ สวยงามนะคะ เป็นศิลปะที่แตกต่างออกไปในแต่ละต้นไม่เหมือนกันเลยละค่ะ เป็นความงดงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะ เป็นบอนสี เป็นราชินีแห่งใบไม้จริงๆค่ะ สวยงามค่ะ แต่ละต้นก็จะมีความงดงามที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีให้ลุ้นทุกต้นแหละค่ะทุกคน ก็อย่าลืมไปหาปลูก ไว้ติดบ้านเรือนที่พักอาศัยหรือว่าจะปลูกริมระเบียงก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสในตลาดเลยค่ะ ทั้งออนไลน์และก็ตลาดโดยทั่วไปนะคะ ราคาขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ ประเภทใบด่างนะคะทุกคน ตอนนี้ ราคาก็ยังเข้าถึงได้นะคะ ก็ลองไป ดูแล้วกันนะคะ สำหรับต้นนี้ฟอร์มก็สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ต้องเห็นครั้งแรกนะคะ ถูกใจมากๆเลย ต้องรับน้องมาอยู่ด้วยละค่ะ นี่ค่ะ ความงดงามของบอนสี ธรรมชาติสร้างความสวยงามให้เราได้ชื่นชมนะคะ เวลาที่ว่างๆก็นั่งมองต้นไม้ที่เราปลูกก็ทำให้มีจิตใจที่เบิกบานและก็แจ่มใสมากขึ้นนะคะ ความทุกข์ก็ได้จางหายไปนะคะทุกคน ก็นี่ค่ะ ต้องก็มารีวิวบอนสีให้ทุกคนได้ชื่นชมด้วยกันนะคะ มาดู บอนสีใกล้ๆกันอีกครั้งนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนบอนสีอิเหนาใบด่างนะคะ กระดูกใบข้างในชัดมากๆเลยค่ะ ลวดลายด่างก็สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ขึ้นกล้องเลยนะคะ บอนสีอิเหนาค่ะ นี่ค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะ ต้องก็เลยต้องมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมความสวยงามของราชินีแห่งใบไม้บอนสีนั่นเองค่ะ ราคาก็ขึ้นแรงอยู่นะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน หากถูกใจนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ พรุ่งนี้ต้องจะมารีวิวบอนสีชนิดไหน ก็ติดตามดูนะคะ ส่วนบอนสีฮกหลงที่ต้องบอกว่าจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนั้น ตอนนี้ฟอร์มน้องยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็เลยมารีวิวบอนสีตัวอื่นแทนก่อนนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ สวัสดีค่ะ